สดยสบายดีเุ็คนนั้นกเมินเแี่ยงได้ก่อนอายุโดมใสยงานกางสางเป็นครั้งที่ห้ไรเราใส่เอ่อครั้งที่โซ นลงแล้วไป่ใช่เดินหรอกก่อน còn đấy, phong đi, ngồi một mình. ok, ba mẹ đừng đi nó, bay nó. con ซีคนลงมานึ่อในซีขนลงมานึ่แล้ดซ้อมกนลังลงลงมาซนแล้วดีซ้มอมด่ <ไ>อ๋อนี่บูชมอใช่ไหมรอบนี้ผู้สุดท้ายเนาะรอมหอมีมีสีคนขายนีีก็ะขายอ๋อโดนูปเหรอเดินสบายดีกัรหนาจ้ากันขน้องย่งแง่หน่ยแม่ รถจองปดทางนี่คร้อยฝ่ายคุณคนนั้นทรเลยนแ้งแลยะอ่าอยู่ดมไซโดลยยาง้างเป็นครั้งที่้เรางอ่าครั้งที่สองมนมาครั้งที่สองแล้วืดกีลาที่เวลาจังโมอจอประมาณ1ิบเอ็ดโม่บอกาวะดวจะเป็นดวปิดพิธีให้เขาจ้าเลยเมนขาใจเด้ยโดยดดยข้าใ ผู้เฮาก็ได้ฝึกแอบจุดสนามบินอ่าววัดไตคนรู้มีจังอาทีมงานมากเมือนี้ทั้งหมดมีอยู่56สายนะแต่นักบดจอกผู้เฮามีอยู่16สายและมิยิ่งอยู่เก่าสายในการนับใส่ไอนี้ผู้เฮาได้ฝึกแอบในการโดูทะลองเนาะเพื่อขับใส่การปฏิวัดตัวปรตีนแม่มือเลื่อนลงปฏิเสธ มีผลงานแสดงกันอก,กาศในวันมาถึงที่น,นี่ลา,ายการแสดงเขาที่จะแสดงในมืออื่นอันนี้จากรายการรายการที่แสดงในมืออนี้นเนาะพวกเรามีจัดเป็นสี่ห่อห่อที่หนึ่งพวกเราจะนํามีจันวนดสับทันข้านพัฒน,รรนลาลาวหอบที่สองมีอยู่สี่สหายแต่เขามีธงบริษ,ษัทะทุกงิวเพื่อแสดงให้ห่อที่สามพวกเราจัดมีอยู่สี่น้องนักสาวเนาะเป็น การถือทุ่งคางเราทุง่ทงนี่นะฮที่ซีเป็นหอถ่ายจึงเป็นหอของครูอาจารย์นะครับเป็นการลดโซ่เนาะเินจองแสดงเพื่อเทอมนะครับสำหรัหบไอ้ดีได้โฮมจากการแสดงเป็นปีพิเศษเล่วเป็นเปิดปีท่ทองเที่ยวลาวทั้งกองทัพอากาศเทามีกิจกรรมอย่างไรเผาโฮมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยสวสว่างเป็นปีท่องเที่ยวาลาวเนาะฐานอากาศเทาคือส่างแ,แล้วเนาะ ตอนอับไซคิชสิบห้าปีของท้าวเจ่าเจ้ากลางมาคนล้วงเทว่าอยู่ในช่วงพระห้าก็รเด็โซเกี่ยวกับเคทวินเนาะฐานอากาศพร,ระเ้าบินโซแถวอากาศบินฮับไซเกี่ยวกับกำลังเลื่อนเนาะไปฮับไซต่างแข้งมากปัจจุบันนี้พวกเ้าวับไซมากมีอยู่แข้งสวรรค์เขต้วก็มีแข้งเล็กจันแล้วอมมอนี่ก็แข้งขมวนเนาะกามา